สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ เรียกได้ว่างานนี้มีการชกข้ามรุ่นเลยครับ เมื่อมีการเปรียบเทียบภาพถ่ายจาก Samsung Galaxy S หก กับ Asus Zenfone สอง ครับ หนึ่งในปัจจัยหลายๆคนที่ให้ความสนใจมากครับ ถ้าจะต้องซื้อมือถือสักเครื่องนั่นคือเรื่องของกล้อง และมีผลงานการถ่ายภาพด้วยมือถือ Android ที่กำลังเป็นกระแสทั้งสองรุ่นมาฝากกันครับวันนี้ โดยเป็น Samsung Galaxy S หก มือถือเรือธงประจำต้นปี สองพันสิบห้า ของ Samsung ครับ กับ Asus Zenfone สอง ครับ ว่าที่มือถือยอดนิยมแห่งปี สองพันสิบห้า ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็เปรียบเทียบกันอย่างเห็นได้ชัดเลยฮะ โดยข้อมูลฮาร์ดแวร์ของกล้อง Samsung Galaxy S หก ครับ จะเป็นเซ็นเซอร์ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลครับ เอฟ หนึ่งจุดเก้า พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวขณะถ่ายหรือว่า โอ ไอ เอส ครับ รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงระดับ สี่ เค ส่วนกล้องหลังของ Asus Zenfone สอง ใช้เป็นเซ็นเซอร์ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ เทคโนโลยี Pixel Master นะฮะ โดยรูปซ้ายครับจะเป็นของ Asus Zenfone สอง ตัวท็อป แรม สี่ กิกะไบต์ ในโหมดออโต้นะฮะ ส่วนทางขวาก็จะเป็น Samsung Galaxy S หก ในโหมดออโต้เช่นกันครับ ส่วนการถ่ายรูปตอนแสงน้อยหรือตอนกลางคืนเนี่ยฮะ ลองเทียบดูกันระหว่าง Asus Zenfone สอง กับ Samsung Galaxy S หก ครับ โดยจะมีในทั้งระบบออโต้แล้วก็ระบบ เอช ดี อาร์ นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับรูปชุดนี้กันบ้างครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ SPECPHONE ที วี แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกัน แล้วเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ